สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ อัปเดตหน้างานก่อนกลับบ้านเนาะค่ะ ตอนแลงค่ะ นี่ก็ช่างเทอดกับน้องคิงค่ะ ก็เร่งมืออย่างเต็มที่นะคะ ตอนเที่ยงก็พาเดี๋ยวก้อยหอยสดๆ จากคลองบ้านสวนของมนชัยเนาะค่ะ ของไอ้ไซกับสาวมนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มาเริ่มลุยงานช่วงบ่ายเนาะค่ะ ก็เชื่อมติดอย่างถาวรของเหล็กกับเสาเนาะค่ะเนาะ เสาเหล็กนี่ค่ะ ก็เดินคานด้านบนไปแล้ว สุดไปถึงด้านหลังแล้วเนาะค่ะเนาะ เดินด้านหน้าไปถึงด้านหลังก็คือเสร็จแล้ว ก็คือน้องคิงก็เก็บรอยเชื่อมนะคะ เก็บรอยเชื่อม บรรยากาศมื้อนี้ก็ โอ้ย ขนาด 4 โมง 4 โมงเย็นแล้วเนาะค่ะ ก็ยังฮ้อนอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็ดูการทำงานของช่าง ความคืบหน้าของงานเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเริ่มงานวันที่ 2 นะคะ 2 วันนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ช่างเทอดเพิ่นว่าตีไว้ 1 อาทิตย์เนาะค่ะ ก็มาลุ้นกันว่าจะเสร็จตามที่ช่างเทอดพูดไว้ไหมเนาะค่ะ ถ้าไม่มีอุปสรรคใดๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือขึ้นโครง ขึ้นโครงเสร็จแล้วด้านบน ด้านคานด้านบนก็คือเหลือเชื่อมเพิ่มความแข็งแรงเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็จะติดตาข่ายไปเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ช่างเทอดว่าจะทำโครงไว้ก่อนนะคะ ทำโครงอ้อมไป แล้วก็ด้านหลังก็ทำเชื่อมเหล็กขึ้นเป็นคานเนาะค่ะ แล้วก็ล้อมมาทางด้านสวนของพี่ยูโรเนาะค่ะเนาะ ก็จะทำแบบคานถึงแบบด้านนี้เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็รอชมคลิปแต่ละวันเนาะค่ะ ความคืบหน้าของงานช่างนะคะ ถึงไหนแล้วนะคะ ทำ 2 วันถึงไหนแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ เพราะว่าช่างสองคนเนาะค่ะเนาะ แบ่งหน้าที่กันแบบหนึ่งคนเชื่อม อีกคนหนึ่งช่างเทอดวัดแล้วมาตัดเหล็ก น้องคิงเชื่อมเนาะค่ะ
เมือฮอดเฮือนนี่กิน ได้กินหลายเด้ กินตัวเดียว
นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเนาะค่ะเนาะว่า
ผู้ซอยแปลกเจอได้กินหน่อยนะ
นี่ค่ะ นี่ก็คือตู้เชื่อมสองเครื่องเนาะค่ะเนาะ ช่างเทอดก็เชื่อม อันนี้เขาฮ้องว่าเผือช่างเทอด
นี่ชั่วโมงหนึ่งนี่
ฮ้องว่าเผือนี่นะ
เหล็กแหลม
นี่ค่ะ อันนี้ก็ช่างเทอดก็เชื่อมนะคะ เหล็กแหลมนะคะเนาะ นี่ค่ะ ติดกันเป็นอย่างนี้เลยเนาะค่ะเนาะ
นี่ชั่วโมงหนึ่งนะ
ส่วนน้องคิงก็เชื่อมคานเหล็กด้านบน ตรงนี้จะทำเป็นประตูนะคะ ก็เลย ก็เลยไม่ได้เชื่อมเหล็กติดกันนะคะตรงนี้จะเป็น
เอา รถจะวัน ยิงอัน
นี่ค่ะ เชื่อมเป็นประตูนะคะเนาะ
โซลาร์เซลล์ ติดโซลาร์เซลล์
ส่วนด้านหลังก็
พอดีทุกคนเยอะได้โซลาร์เซลล์
ติดเหล็ก คานบนไปเลี้ยวเรียบร้อยนะคะเนาะ ติดเหล็กข้างบนไปแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็ เหลือแค่เก็บรอยเชื่อมรายละเอียดรอยเชื่อมให้มั่นคงแข็งแรงเนาะค่ะ
เออ มีเงินเราไปปากอยู่เซอร์อยู่ซาเลนบอกอยู่เซอร์
มั่นคงแข็งแรง นี่ค่ะ นี่ช่างเทิดก็เชื่อมตรงนี้นะคะ
ยิงติดอยู่ช่วงเสาเนี่ย อาร์ตคือสกูนั่นเลย
นี่นะคะ งานก็มีอะไรบ้างเนาะค่ะ ก็ทำรั้วด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ ทาสีด้านรั้วหน้าบ้านเนาะค่ะ
บ่มากปานใดดอกเรา
นี่ค่ะ นี่ก็ใกล้ กี่โมง 4 โมงแล้วนะคะ 4 โมงกว่าแล้วเนาะ ให้น้องกิ่งไล่เก็บรอยเชื่อมก่อนเนาะค่ะ ไล่เก็บรอยเชื่อม นี่แหละค่ะ ความคืบหน้าของการทำงานแต่ละวันเนาะค่ะเนาะก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่อง ช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่าน คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อยู่เลยดอกมีคนนี้มันได้อยู่ดอก